ชาวระยองและพุทธศาสนิกชนลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าดําภัยพันีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7ส่งพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาอย่างประโยชน์ภัย,ยสารหาประมาณไม่ได้ดังพระราชเสาวนีตอนหนึ่งถึงหลวงพ่อนาลงมหาวิโรเจ้าอาวาสวับบดบ้านเพรำไัพยพันธีวันเมื่อวันที่28พฤศจิกายนพุทธศักราช2522 จากวังสุโขทัยกรุงเทพว่าสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7็ดพระราชสาสวนีโปรดเกล้าวโปรดกระหม่อมให้เรียนนวัสการมาว่า พระองค์ทรงพอพระราชหฤทัยเป็นอย่างมากที่ได้พระราชทานที่ดินไปและได้ทำสาธารณประโยชน์อันเกี่ยวกับาศาสนาโดยมีท่านเจ้าอาวาสซึ่งเป็นที่เคารพของชาวบ้านในแถบนั้นได้ทำความเจริญและทำนุบำรุงสำนักสงฆ์นี้ให้เจริญถาวรสืบไป สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะสำหรับในวันนี้นะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยองนะคะก็พาท่านมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะคะซึ่งต่อไปเราจะเข้าไปดูว่าสถานที่แห่งนี้มีความสําคัญยังไงต่อจังหวัดระยองนะคะเป็นกิจกรรมนะคะที่เราดําเนินการเนื่องในโครงการเทริดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และพระบระมวงศานุวงศ์นะคะประจําปีงบประมาณ2,568โดยได้รับการสนับสนุนงบจากสํานักงานประหลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาจัดทําวิดิทัศน์เพื่อที่จะเทิดพระเกียรตินะคะสมเด็จพระนางเจ้ารัมไพพรนีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราก็จะได้มาพูดคุยนะคะกับท่านวิทยากรนะคะที่ดูแลอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะว่าสถานที่แห่งนี้นะคะมีความสําคัญอย่างไรต่อพระองค์เจ้ารําไพพรนีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7ค่ะและมีความสําคัญอย่างไรต่อจังหวัดระยองค่ะตามเข้าไปฟังด้วยกันเลยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะเราก็ได้รับความเมตตานะคะจากคุณแม่ชีจ๋านะคะซึ่งจะมาให้ความรู้นะคะตลอดจนเรื่องราวที่เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้และที่สําคัญนะคะจะให้ความรู้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอสมเด็จพระนางเจ้ารัมไพพันนีพระบระมราชินีในรเรชการที่7ด้วยค่ะขอสวัสดีท่านแม่ชีค่ะดค่ะ <c oughs> ข,อขอท่านแม่ชีแนะนําตัวให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะค่ะแม่ชี จาริยาวดีพุญอุ่หน,นุนนะคะได้บวชกับหลวงพ่อนรงคมหาวีโรเจ้าอาวาสคนแรกที่นี่ค่ะ,คะตั้งแต่ปี2,529จนถึงปัจจุบันนี้ในระหว่างที่ได้อยู่กับท่านก็จะถึงช่วงเวลาหนึ่งในปี2,533<ม>ก็มีคณะบุคคล ขึ้นมาแอบอ้างว่าที่นี่เป็นที่ดินของเขาก็เลยทําให้แม่ชีก็ได้ช่วยหลวงพ่อในเรื่องเกี่ยวกับการดําเนินคดีหลวงพ่อเป็นตัวแทนวัดฟ้องร้องผู้ที่บุกรุกวัดบ้านเพต่อมาท่านก็ได้เข้าไปหาหลักฐานโดยเข้าไปที่พัะทายาทของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพัรณีที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งมีทั้งหมด13ท่านอันดับแรกก็คือห่อมราชวงศ์ชิดสุสันค์สวัสดิวัตและ มอมราชวงศ์พร้อมฉัตรสวัสดิวัฒน์ทั้งสองท่านได้เมตตาให้หลักฐานต่างๆเกี่ยวกับการพระราชทานที่ดินของพระนางเจ้ารำไพให้ทั้งหมดทําให้เราได้ทราบเรื่องนะคะที่ดินแห่งนี้ก็เริ่มตั้งแต่ได้ทรงเสด็จประพาสจันทบุรีก็ะจะแวะมาทางเรือค่ะแล้วก็จะมีคณะทหารเรือดูแลท่านก็นจะมาขึ้นบกที่บริเวณชายหาดด้านหลังของวัดจะมีชาวบ้านแล้วก็จะมีข้าราชการส่วนหนึ่งที่เข้ามาดูแลเรื่องพักยาหารกลางวันท่านจะขึ้นมาเสวย แกยาหารกลางวันที่นี่ค่ะแล้วท่านก็เห็นว่าสถานที่นี้เป็นที่ดีชาวบ้านก็นํำผลไม้พวกมะม่วงแล้วก็มะพร้าวนะคะมาถวายท่านก็บอกว่าออผลไม้รสชาติดีก็ปรารถนาที่จะได้ที่ดินแห่งนี้ท่านก็เลยถามว่าใครเป็นเจ้าของแล้วก็จะขอซื้อต่อจากชาวบ้านชาวบ้านก็ขณะนั้นมีด้วยกัน5เจ้าของก็ยินดีที่จะ ถวายท่านและท่านก็ได้พระราชทานเงินตอบแทนตามสมควรทุกท่านซึ่งรายการทั้งหมดนี้ได้มีบันทึกไว้นะคะเป็นหลักฐานทั้งหมดที่บ้านที่วังของคุณชายหม่อมราชวงศ์ชิดสมสรนชพระทายาทนะคะ ซึ่งในสมัยนั้นจะเป็นในอำเภอเลื่อนยอดนิมนต์เป็นในอำเภอแล้วก็ได้ทําหนังสือสัญญาทุกอย่างครบหมดนะคะหลวงพ่อณรงค์มหาวิโรได้มาทุดง<อ>แล้วก็ปักกดบริเวณริมทะเลประมาณปี2,517-10ถึง2,518จะเห็นว่าสถานที่นี้ร่มเย็นสวยงามแล้วถูกทอดทิ้งไว้ก็เลยสืบถามว่าใครเป็นเจ้าของก็ทราบว,ว่าเจ้าหญิงก็คือสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7เป็นเจ้าของออให้ชาวบ้านช่วยกันทูลขอพระราชทาน ที่ดินเพื่อที่จะสร้างวัดโดยคุณสเวทเปี่ยมพงศารซึ่งเป็นสมาชิกสภาราษฎรในสมัยนั้นเป็นผู้ทแทนราษฎรของจังหวัดระยองอะค่ะ,คะก็ได้ได้ไปยื่นนะคะหนังสือขอพระราชทานที่ดินก็ส่งพระราชทานที่ดินให้เ <s> มื่อเป็นวัดโดยสมบูรณ์ตามประกาศในราชกิจจานุบเบกษาเมื่อปีพุทธศักราช2530 ได้ขอพระนาม,มาพิไทยตั้งชื่อวัดแต่มีอุปสรรคหลายประการในการขอพระบรมราชานุญาตประกอบกับทางกรมการศาสนาต้องการให้วัดแต่ละวัดมีชื่อตามท้องถิ่นวัดนี้อยู่ในตำบลเพชื่อของวัดคือวัดบ้านเพรำไพพรณีวันหลวงพ่อเจ้าอาวาสและพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมจึงปรารถว่า ควรจะมีอนุสร์สถานบูชาพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จท่านจึงมีดำริสร้างพระบรมราชยานุสรสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7ที่วัดบ้านเพลลำไพพันนีวันจังหวัดระยอง ใจจะทําเป็นโรงพยาบาลนะคะแต่จะติดขัดที่ว่าน้ำความน้าความแยกระบานในการของสารอุูโภคสารุปการณ์ยังไม่พร้อมท่านก็เลยไปไปทุ่มเทกสร้างที่พระปกเก้าโรงพยาบาลพระปกเก้าจันทบุรีตรงนี้ก็เลยทิ้งเอาไว้ค่ะก็ยังไม่รู้ว่าจะดําเนินเป็นกิจกรรมอะไรหรือว่าสร้างกิจกรรมอะไรต่อไปชาวบ้านเมื่อเห็นดังนั้นก็ อาจจะมาขอใช้พื้นที่ในใ<ช>การทำาอาหารกินอะไรไปก่อนอย่างนี้นะคะ,คะแต่ว่าในเมื่อ<ช>หลวงพ่อได้มาปรากฏใช่ไหมคะ,ะมาอยู่ในวงเวรนี้นะคะ,คะมาปฏิบัตธิธรรมก็มองเห็นว่ามีความเหมาะสม นะคะที่จะจัดทําเป็นสถานปฏิบัติธรรมซึ่งก็ล่มลื่นมากจริงๆค่ะ,คะจุดนี้ก็คือเป็นอนุสร์สถานหรือพระบรมราช,ชินญ,ญานุสร<ช>์นะคะ,ะของสมเด็จพระนางเจ้าลำพไพพันนีพระบรมราชินีนะคะในรัชกาลที่7นะคะซึ่งก็ถือว่ามีความสําคัญมากต่อจังหวัดระยองนะคะ ในจุดนี้ซึ่งในลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนะคะด้านในว่ามีจุดอีกหลายจุดที่เป็นสถานที่สำคัญเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์นะคะที่สมเด็จพระนางเจ้าลำไพพันนีนะคะพระบรมราชินีในรัชกาลที่7นะคะท่านทรงขึ้นมาเสวยนะคะ,สะเสด็จมาเสวยพระกยายหาร<ช>แล้วก็<ช> <สะ S 2> ทางวัดนะคะ,<ส>ะได้จัดทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะหรือเป็นสาลาอเนกประสงค์ไว้ตรงนั้นนะคะเพื่อเป็นอนุสรณ์ล้ำลึกว่าพระองค์ท่านนะคะได้มาเสด็จ ณจดนั้นจริงๆนะคะรวมทั้งมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อะไรต่างๆนะคะอยู่ในบริเวณศาลาการประเรียนหรือว่าหอตรงนั้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญ,ญาตให้คุณแม่ชีนะคะขอความอนุเคราะห์นำเราชมในสถานที่แห่งนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปพบกันทางด้านบนนะคะ ตรงจุดนี้มีความสําคัญอย่างไรคะก็เสด็จประพาสมาถึงบรือนี้ก็ขึ้นจากเรือนะคะอ๋อขึ้นจากเรือหมายถึงเรือก็มาจอดตรงจุดนี้นะคะแล้วพระองค์ท่านก็เสด็จขึ้นเหขึ้นไปขอนเพื่อเสวยพระกยาฐารกลางวันอ๋อค่ะซึ่งตรงบริเวณนี้นะคะถ้ามองไปรอบๆเนี่ยสวยงามมากเลยค่ะก็เป็นชายฝั่งเป็นหาดนะคะ แล้วหลังจากนั้นที่พระองค์ท่านเสด็จขึ้นมาอยู่ตรงบริเวณจุดนี้แล้วนะคะท่านก็เดินตามทางเดินนี้ขึ้นไปนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันค่ะว่าเส้นทางที่พระองค์ทรงเสด็จเป็นเส้นทางอย่างไรบ้างนะคะ,คะจากตรงจุดนี้ที่พระองค์ท่านนะคะเสด็จ ขึ้นมานะคะบริเวณจุดนี้ท่านแท้ทเสร็จมาจากไหนคะจากวังสุโขทัยกรุงเทพค่ะอ๋อทางเรือช่มาโดยทางเรือสมัยก่อนทางบวกก็จะลําบากนะคะตถนนทางลําบากมากมาทางเรือสะดวกสะดวกะนะคะ,คะก็เสด็จออกมาจากกรุงเทพพอจะทราบไหมคะว่าใช้เวลานานไหม ก็ไม่ทราบเลยค่ะอ๋อค่ะแต่แต่ก็เสด็จออกมาจากวางสุโขทัยที่กรุงเทพนะคะแล้วก็เดินทางจากโดยทางเรือนะคะมาขึ้นท่าบริเวณนี้นะคะพระองค์ทรงเสด็จขึ้นมาบริเวณนี้เพื่อเพื่อสวยเวยียหกายหาดกลางวันค่ะแล้วก็จะเสด็จต่อไปที่จังหวัดจันทบุรีที่พระตำหนักของท่านที่นู่นอ๋อหมายถึงว่าสมัยนั้นนี่คือพระตำหนักของท่านมีอยู่แล้วนะคะที่จันทบุรีใช่ค่ะนะคะท่านก็เสด็จจากวังสุโขทัยกรุงเทพมหานครทางเรือแวะมานะคะเพื่อ ขึ้นมาเสด็จเสด็จขึ้นมาสเสบิดพระกยาหารกรางวัลที่นี่ะนะคะเมื่อเสร็จภารกิจแล้วข่านก็ลงเรือแล้วก็เสด็จต่อไปอยังที่จันทบุรีะนะคะ แม่ชีคะในบริเวณจุดนี้นี่มีความสําคัญอย่างไรคะเดิมเป็นพระพารที่ประทับพระที่ทรงสเสวยพระกยาหารกลางวันค่ะท่านจะมีพระพารเล็กๆเป็นพระพารไม้ค่ะแล้วก็ท่านได้ปลูกต้นตะไคร้ไว้กอใหญ่ค่ะที่เมื่อพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ะนะคะได้กล่าวถึงเมื่อสักครูน่นี้แล้วแต่บัดนี้ก็ปล่าขักพังไปหลวงพ่อก็เลยต้องรื้อออกแล้วก็ปลูกสาราอนเนกประสง,ะสงค์ะนะคะ ก็จะมีประชาชนเข้ามาอยู่บริเวณนี้นะคะแล้วก็ใช้พื้นที่แห่งนี้เพื่อการสาธารณประโยชน์นะคะเกี่ยวกับทางด้านพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็ทราบว่าตรงนี้มีพระปรมฉายาลของพระองค์ท่านด้วยค่ะคะอันนี้หม่อมหลวงสิริเฉลิมสวัสดีวัตรคุณมุดแดงเป็นผู้ทามาเป็นผู้ทํามาถวะเป็นผู้ทํามถวาะกับข้าวนะคะแล้วก็ให้ไว้ที่นี่ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้นะคะได้ทราบองค์ความรู้ต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจนะคะตลอดจนพระราชจริยวัตรนะคะของสมเด็จพระนางเจ้ารัมไพพันณีพระบรมราชินีนะคะในรัชกาลที่7นะคะที่เกี่ยวกับพระศาสนาที่เกี่ยวกับทางพระศาสนาพระพุทธศาสนา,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 านะคะซึ่งก็นับว่าเป็น ศาส,สนสถานนะคะเป็นวัดแห่งเดียวของจังหวัดระยองเลยนะคะ,คะที่พระองค์ท่านนะคะ,ระรได้ทรงพระราชทานที่ดินนะคะ,ะเพื่อประโยชน์แก่พ,พระพุทธศาสนานะคะ่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอพระคุณนะคะท่านแม่ชี จามากเลยนะคะที่ให้องค์ความรู้นะคะตลอดจนแนะนําเรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะให้แก่ท่านผู้ชมนะคะให้แก่ทางสํานักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยองนะคะเพื่อนําไปใช้เผยแพร่นะคะในด้านของพระราชกรณียกิจนะคะพระราชประวัติตลอดจนพระจริยัตรที่งดงามนะคะที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนานะคะตลอดแสดงให้เห็นนะคะถึงพระปณิธานอันแรงกล้านะคะในการที่จะ ธรรมุบมรุงนะคะส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยองนะคะก็ต้องขอลาท่านไปก่อนนะคะแล้วเทปหน้านะคะติดตามกันค่ะว่าทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยองจะนำท่านไปพบกับเรื่องราวใดและสถานที่สำคัญแห่งใดค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะทุ